ช่วงบริเวณนี้เป็นช่วงที่แคบนะครับ ผมจะ ปัญหาผมเนี่ยคือน็อต ขาดขาไม่เหลือตอนะฮะ อยู่ที่เครื่องนะ ตรงบริเวณไดสตาร์ทนะไดสตาร์ทขามันหัก เลยยึดได้ตัวเดียวนะครับ ยึดได้ตัวเดียวไปไม่กี่วันขาแตกนะฮะ ต้องเชื่อมมาใหม่ ทีนี้ กะว่าจะต้องยึดสองตัว ให้ได้ ตอนแรกว่าต้องยกเครื่อง เดี๋ยวผมเปลี่ยนแผนแล้ว ผมเอาตัวเจาะมาใหม่ ตัวเจาะเก้าสิบองศา จะลองเจาะดูว่าได้ผลไหมครับ ตรงบริเวณไดสตาร์ทนี่นะ เห็นว่าผม เดี๋ยว นี่ ลักษณะนี้รูบนจะใช้ได้อยู่ รูบน ขาหัก ไปยึดตัวเดียว แต่รูล่างต้องเจาะรูล่างนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งสว่าน ช่องมันแคบเข้าไม่ได้นะครับ ผมจะผมจะใช้สิ่งนี้แทน เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูก่อนว่าจะ ประสบความสำเร็จไหม ผมจะการทำการนำศูนย์มันก่อน เนี่ย แล้วก็ค้อน ตัวนำศูนย์ พยายามที่จะกลางที่สุดแล้ว ค้อนก็ยังตีลำบากนะครับเข้ายาก เข้าได้เปล่าเนี่ย เมื่อประกอบกับดอกสว่านแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เดี๋ยวลองเราลองมาเจาะกัน เมื่อเจาะแล้ว เราก็สามารถทำเป็น ยึด ดอกต๊าปได้นะมาต๊าปเกี่ยวได้ ครับ จากการที่เจาะแล้วก็ต๊าปด้วยดอก M เอ็ม แปด ซึ่ง ถ้าน็อตเดิมมันจะประมาณ เอ็ม สิบ นะครับ ผมเทียบดูแล้วก็ประมาณนั้น แต่ผมต้องลองดอกดอกเล็กเจาะดูก่อน ต๊าปดูก่อน ซึ่งผลปรากฏว่ามัน ออกมาเป็น ไม่เหมือนเจาะน็อต มันเจาะง่ายแล้วก็เหมือนมี ขี้เกลือเกาะเป็นตะกันอยู่ข้างในรู ออกมาเป็นขุยๆ ซึ่งผมก็เลยคิดใหม่ว่าคงจะไม่มีน็อต คารูหรอก น่าจะเกลียวรูด มากกว่า ผมก็เลยจะ สั่ง ต๊าปเกลียวเบอร์ของมัน เท่ากับน็อตตัวเดิมมันเกลียวเดิมมัน นะครับ ก็สั่งไปแล้วอีกประมาณสองวันได้ ขนาด เอ็ม สิบ คูณ หนึ่งจุดสองห้า เทียบยังไงเกลียวยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือน็อตไดอะตาร์ของเดิมมัน เกลียวก็จะประมาณนี้นะ นี่ช่วงเกลียวมัน ซึ่งมันมาสัมพันธ์กับเกลียวตัวตาบตัวนี้ แต่เป็น เอ็ม แปด นะ เอ็ม แปด คูณ หนึ่งจุดสองห้า ซึ่งเมื่อวัดเทียบกันแล้ว เกลียวจะลงร่องเกลียวน็อตพอดีกันครับนะ จะมอง ทะลุไปผ่านไหม ซึ่งถ้าไม่สนิทมันจะค้างเกลียวค่อมกันนะครับ จึงคิดว่าเป็นเกลียวนี้ ที่ผมจะสั่ง แต่ ความโตมันแค่ เอ็ม แปด ผมจึงคิดว่า เอาของเก่ามาเทียบดูนะตัวอื่น อันนี้คือ เอ็ม สิบ แต่เกลียวไม่ได้อะ เกลียว คนละอย่างนี่คือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เกลียว หนึ่งจุดห้าศูนย์ ผมก็เลยคิดว่า สั่ง เอ็ม สิบ แต่เป็นเกลียว หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สั่งไปแล้วอีกสองวันได้ ส่วนตัวนี้ เอ็ม สิบสอง ซึ่งไม่ต้องดูเกลียวแล้วแต่เทียบความโตแล้วใหญ่มาก ซึ่งไม่น่าใช่ เอ็ม สิบสอง ต้องเป็น เอ็ม สิบ แน่นอน ดามก็แก๊กไม่ถึงเลยต้องใช้ ประแจหกเหลี่ยมนะ มาต่อ ขันเอา ตอนนี้ผมก็ประกอบ ไดสตาร์ท ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้น็อตมาแล้วก็ประกอบนะ สรุปก็คือ เอ่อน็อต ไม่หักคารูนะครับ เจาะ น็อตรูดเกลียวรูดนั่นเอง เราก็เจาะไปให้ลึกหน่อยแล้วก็ใส่น็อตไป สั่งน็อตมาใหม่ ให้มัน ยาวกว่าเดิม ก็น็อตปกติก็สี่เซนนะผมสั่งสั่งมาให้ยาวอีกหน่อยเป็นหกเซน เรื่องการยึดไดสตาร์ทก็ได้แล้วได้ใช้ได้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดู ลองทำงานดู ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้ ในการเจาะ ยึดรูเล็กๆที่คับแคบ ที่ไม่สามารถเจาะด้วยสว่านได้นะ